มาทุกคน มื้อนี้เราก็สิมาเบิ่งรักสาปสูญ อี พี สองนะคะ โอเคเราก็จะไปเบิ่งกันเลยเนาะ
ฮาลา ดีนเป็นบอดี้การ์ดของคุณสิวัตร
สิวัตรเมอร์ตัน กูคุ้นหน้าเขามากๆเลยวะ
กูกับมึงก็เพิ่งเจอเขาเมื่อวานไง
เหมือนกูเคยเจอเขาก่อนหน้านั้น นานมากๆแล้ว แต่ไม่รู้ว่าเจอที่ไหน
แต่ตอนนี้สิ่งสำคัญคือนามสกุลของคุณสิวัตร
เมอร์ตัน
ใช่นามสกุลเดียวกับเพื่อนลุงสิงห์ขอนคนนั้นไหม ชื่ออะไรนะ
ชื่อไมเคิล ไมเคิลเมอร์ตัน มีอะไร เฮ้ยไอ้คุณ
เฮ้ยคุณ
อี พี หนึ่งที่เราดูเมื่อก่อนนี้
เสียใจด้วยนะเรื่องไมเคิล
เอกจะมาต่อยนางเอกเรานะฮะ
ส่วนเรื่องเงินเดี๋ยว
ไม่เป็นไรครับอาเกต คือคุณพ่อเขาเห็นว่าเกตกับลุงสิงห์ขอนเป็นเพื่อนสนิทนะครับ ผมว่าถ้าเขาอยู่ตรงนี้เนี่ยเขาก็น่าจะทำแบบเดียวกันกับที่ผมทำ อาเกตไม่ต้องกังวลนะครับเรื่องเงิน ผมไม่ได้เดือดร้อน งั้นก็ถือว่าเป็นเงินกองทุนสนับสนุนทีม Rescue แล้วกันครับ
อืม หล่อเท่ใส่เปย์ซะด้วย
ขอบคุณมากนะคะ
ยินดีมากครับ
แล้ว นี่ไปทำอะไรมาคะ ทำไมถึงได้เป็นแบบนี้
อันที่เกตครับ คือ เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยครับ
อ๋อใช่ครับ โชคดีที่เจอคุณคุณเขากับทุกคนตรงนี้ก็เลยรอดกลับมาได้
นี่ เจอขุนเขาแล้วเหรอคะ
ใช่ครับ
แล้วขุนว่ายังไงบ้างคะ
ไอ้ขุนยังไม่รู้เรื่องครับอันที่เกต
นี่มีเรื่องอะไรที่ผมสมควรจะรู้หรือเปล่าครับ
มี
ตั้น
ที่เกต
ไปดูต้นทางให้อา ถ้าขุนมาเรารีบมาบอกอาเลย
ได้ครับ
ไม่ทันแล้ว
ไอ้คุณใจเย็นๆไว้
ไม่ทันแล้วครับ มันมานู่นแล้ว
กูมาแล้วทำไม
เปล่าไม่ไม่มีอะไร
คุณ
เฮ้ย เธอจะมาตีลูกฉันไม่ได้นะ
มึงช่วยมันทั้งที่มึงรู้ว่ามันเป็นลูกของไอ้สารเลวไมเคิลเนี่ยนะ
เฮ้ยแล้วนี่มาด่าพ่อผมทำไม พ่อผมไปทำอะไรให้คุณฮะ
ฮะ ฮะ
หยุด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  หยุดหยุดทั้งคู่เลย ขุนหยุด พอได้แล้ว
ออกไปจากที่นี่ ไปดิ
คุณจะไล่เขาไปไม่ได้ คุณศิวัตรมีสิทธิ์อยู่ที่นี่
เออ
ผมไม่ให้ลูกฆาตกรอยู่ที่นี่
แต่คุณศิวัตรเป็นผู้สนับสนุนกองทุน Rescue ของเราเขามีสิทธิ์อยู่ที่นี่ขุน
ผมไม่อยากจะเชื่อเลย ว่าอาจจะเข้าข้างไอ้ลูกฆาตกรที่มันฆ่าพ่อผม แล้วใช้เรื่องเงินสนับสนุนมาอ้างให้ผมยอมให้มันอยู่ที่นี่เหรอ
ขุน ขุนต้องแยกแยะต้องแค้นให้ถูกคน คุณจะเอาเรื่องในอดีตมาพันกับคุณศิวัตรเขาไม่ได้เขาไม่ได้รู้เรื่องอะไร แล้วอีกอย่างไมเคิลก็ตายไปแล้ว
มันควรตายด้วยมือผม ไม่ใช่ชิงตาย
อี พี หนึ่งเธอยังกอดเขาอยู่นะ
แต่เราเดินหน้าผ่านเรื่องนั้นมาไกลแล้วนะขุน วันที่ขุนบอกให้เปิดโฮมสเตย์รับแขกอีกครั้งขุนบอกเองไม่ใช่หรอ ว่าจะไม่ให้อดีตมาขวางอนาคตของเรา อารู้ ว่าถ้าอาบอกให้ขุนปล่อยวางตอนนี้ มันจะดูเห็นแก่ตัว อาอยากให้คุณศิวัตรเขาอยู่ที่นี่ก่อน
ผมอึดอัดที่ต้องให้ลูกไอ้ฆาตกรเนี่ยมันอยู่ในที่ของพ่อ
ก็แค่อดทนจนกว่าเขาจะหายดีไม่ได้หรอขุน
คือตอนนี้นายเอกยังไม่รู้อะไรเลย
ไม่ไปแก้แค้นตามที่อาขอร้อง แต่ถ้าวันนี้อาอยากให้ผมอดทนอีก ผมก็จะทำ อาจะลืมความเจ็บปวดในวันที่พ่อจากไป แต่ผมไม่ลืม
นี่ใครก็ได้ช่วยบอกผมหน่อยได้ไหมครับ ว่าเขากับพ่อผมมีปัญหาอะไรกัน
นางเอกยังไม่รู้อะไรเลย ยังไง ทราบเขาว่าดี
ผมอึดอัด ที่ต้องให้ลูกไอ้ฆาตกรเนี่ยมันอยู่ในที่ของพ่อ
ก็แค่อดทนจนกว่าเขาจะหายดีไม่ได้หรอขุน
ผมอดทนตั้งแต่วันที่พ่อตายไม่ไปแก้แค้นตามที่อาขอร้อง แต่ถ้าวันนี้อาอยากให้ผมอดทนอีก ผมก็จะทำ อาจะลืมความเจ็บปวดในวันที่พ่อจากไป แต่ผมไม่ลืม
ซิกแพค ลอน
คุณหวานนี่ทำแผลเก่งมากเลยนะครับ
ก็เขาเป็นหมอค่ะ
คุณหวานน่ารัก
แต่ตอนนี้ลาออกมาทำงานกับ Rescue Team แล้วค่ะ
ไม่น่าเลยครับทำไมมือเบา
ขอโทษแทนไอ้ขุนด้วยนะ มันเป็นคนใจร้อนใครก็เอามันไม่อยู่
ไม่เป็นไรครับผมไม่ถือ
เอาพลองไปเลย
ผมเข้าใจ
เอาพลองไปเลยลูก
เออว่าแต่คุณกับคุณของคุณน่ะมีปัญหาอะไรกัน เห็นมาด้วยกันแท้ๆแล้ว เขาจะทำร้ายคุณอย่างที่ขุนมันพูดจริงๆปะ ผมกลัวมันจะย้อนกลับมาที่นี่
อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ผมรู้แค่ว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยดินคือตัวอันตราย ทุกคนต้องระวังตัวเองไว้นะครับ ดินเชี่ยวชาญทั้งมวยมีดแล้วก็ปืน ชื่อเขาถูกฝึกมาให้เป็นบอดี้การ์ดส่วนตัวผมครับ
แหมเก่งขนาดนี้เจอลูกพี่กอกผมดีกว่า Shut up
อยู่ที่เนี่ยผมจะปกป้องคุณเอง
ยังไง
เอ้า เขาลูกเพื่อนแม่กูก็ต้องดูแลดิวะ
เออ
เดี๋ยวอาจจะติดต่อโฮมสเตย์ที่รู้จักให้
เอ้าแม่ นี่แม่กำลังไล่ให้คุณศิวัตรเขาไปอยู่ที่อื่น ทั้งๆที่ก็รู้ว่าเขากำลังบาดเจ็บอยู่เพราะอคติโง่ๆของไอ้ขุนนะนะ
เรื่องนี้แม่เป็นคนตัดสินใจเอง อาขอโทษนะ อาไม่อยากให้คุณกับขุนต้องอยู่กันอย่างอึดอัด
ก็ต่างคนต่างอยู่ เขาต้องอยู่ที่นี่เพื่อความปลอดภัยผมจะเป็นคนดูแลเขาเอง
แต่ที่แม่ตัดสินใจแบบนี้ก็เพราะว่ามันดีกับทุกฝ่ายไง
แม่คนที่แม่ต้องฟังคือผมที่เป็นลูกไม่ใช่หลานอย่างมัน
ก่อ
ครับ
ไปเตรียมรถ
ไม่ต้อง คุณศิวัตรเขาต้องอยู่ที่นี่ ระวัง
คุณศิวัตรนอนบ้านหลังนี้นะคะ
เรื่อง ธารากับคุณเขาเมื่อกี้ คือผม
อาต้องขอโทษนะ ที่ต้องใจร้ายกับคุณแบบนั้น แต่ที่ผ่านมาคุณเองก็ทรมานไม่น้อย
ผมเข้าใจดีครับ ว่าความรู้สึกของการสูญเสียมันเป็นยังไง คุณเขาเชื่อว่าการเสียชีวิตของลุงสิงขร มีพ่อผมเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย อาเกียรติพอจะเล่าให้ผมฟังได้ไหมครับว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้น ทำไม
แม่ทำตามที่ทาราบอกแล้วนะ
ครับ
เออไม่อยากจะเล่าด้วย
ถ้ามีอะไรโทรหาอาได้ตลอดนะคะ ไม่ต้องเกรงใจ
ผมมาเพื่อตามหาเมืองตามพรลิง ผมต้องการให้คุณเขาช่วย
ไม่ได้ ขุนเขาฝังใจว่าพี่สิงขอนตายเพราะเรื่องนั้น ถ้าคุณอยากอยู่ที่นี่ห้ามพูดเรื่องตามหาเมืองตามพอลิงให้ขุนเขาฟังเด็ดขาด รับปากอาสิ
ครับ
เดี๋ยวอาจะให้ทาราเอาข้าวมาให้นะ
ขอบคุณนะครับ ขอบใจนะ ไม่เป็นไร พ่อกับลุงสิงห์ขอนเคยมีเรื่องอะไรกัน
เออแล้วก็ไม่ยอมเล่า
อืมใช่ค่ะลงนัดเป็นตอนเช้าได้เลย น่าจะต้องตรวจพวกเอ็กซเรย์อะไรเพิ่มเติมใช่ค่ะ
เฮ้ย มึงทำอะไรเนี่ย มึงว่างเหรอ มึงรู้ไหมกูจัดตั้งนานอะ
เรื่องของกู
มึงจะลื้อทำไมวะเนี่ย
กูถามมึงตรงนะ มึงหงุดหงิดเรื่องคุณศิวัตรปะวะ สงสารมึง พ่อเขาตายต่อหน้าต่อตาข่าวแม่งลงละเอียดยิบเลย
โอ้ยเบาได้เบาใจเย็นๆเว้ยไอ้ปั้นแค่แซวเล่น เออถ้ามึงเจอคุณศิวัตรอ่ะกูฝากบอกด้วยว่ากูโทรนัดหมอที่โรงพยาบาลไว้ให้ละ
มึงจะฝากกูทำไม มึงก็ไม่บอกเองดิ
เพื่อน มึงเลือกเก็บด้วย
แลกกับเบี้ยเลี้ยงมึงไหมล่ะ
เดี๋ยวกูเก็บเองก็ได้เพื่อน
เออรื้อแล้วก็เก็บ
เนี่ย
เถียงไม่ได้ ยังไง หืม
เอาหลบทางกูดิ
มันไม่เชื่ออะไรของมันวะ แม่งก็ขึ้นลงลงประสาท
เออ
โรเมื่อคืนนะสองศูนย์
เดี๋ยวเจอใหม่เดี๋ยวเจอใหม่บอกเลย
คุณก่อคุณทารา
ผมไปเอารถของคุณทิ้งไว้ที่อุทยานมาให้ก็เลยเอากระเป๋ามาด้วย
เออเหมือนว่าผมจะมีกระเป๋าที่ใส่ของสำคัญ
This one?
อ๋อใช่ครับ
นี่ไอ้ก่อมันไปเจอที่เกิดเหตุแล้วเก็บมาให้คุณ
ขอบคุณนะครับคุณก่อ
No worries brother. This one too กระเป๋า
โอ้ thank you bro.
คุณจะแช่เท้าเหรอ
อ๋อใช่ครับ
เดี๋ยวผมช่วยมา
ขอบคุณมากครับ
ระวังนะ จริงๆเนี่ยถ้าจะแช่เท้าให้มันลดบวมอ่ะคุณต้องใส่น้ำแข็งด้วยนะ
นั่นสิครับแต่ว่าเหมือนตั้งแต่ผมมานี่ยังไม่เห็นน้ำแข็งเลยนะ
อ๋อนี่ไง จริงๆอ่ะผมเตรียมมาให้คุณกินแต่ว่าใช้ไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมเอามาให้ใหม่
ได้ครับ
อ๋อแล้วที่พระเอกเอามาเมื่อกี้
มามามาเดี๋ยวผมช่วยแป๊บนึงแป๊บนึง
เฮ้ยแค่นี้ผมทำเองก็ได้ครับคุณธารา
จะเอามาให้นายเอก
ไประวังนะครับ
อ่าปล่อยปล่อยปล่อย
สักครู่นะครับ
ระวังนะ
แน่นนะ
มาเห็นยังไงยิ้มอ่ะ
เอาลงเลยเย็นหน่อยนะ
ใช่ไหมครับ
เธอมาช้าไป
เย็นอ่ะ
แช่ไว้สิบห้านาทีทำทุกสองชั่วโมงแล้วก็อย่าทิ้งไว้นานล่ะ
ครับ
เพื่อนจะถามแล้วกูผิดอะไร ตั้งแต่เมื่อกี้นะ
ถ้าไม่ไหวยังไงเดี๋ยวผมช่วยนะ
โอ้ไหวครับแค่นี้สบายมาก
โอเค นี่ไม้ประคองผมวางไว้ให้ตรงนี้นะคุณจะได้ไปไหนมาไหนสะดวก
ได้ครับขอบคุณครับ
แล้วก็นี่เลยทีเด็ด
โอ้
แม่ผมให้เอามาให้คุณ อาหารเนี่ยมีแต่ของโปรดผมทั้งนั้น ถ้าคุณต้องการอะไรเพิ่มเนี่ยคุณบอกได้เลยนะไม่ต้องเกรงใจ ผมไปละ
อ๋อเดี๋ยวก่อนครับคุณธารา อาหารเยอะขนาดนี้เนี่ยผมทานคนเดียวไม่หมดหรอกครับ มานั่งทานด้วยกันสิครับ
ได้เหรอ
ได้ครับเชิญเลยเนี่ย
โอ้โห
ลองก็ดูดีอ่ะ
อร่อย
ร้อย
ดูดี
ใช่ร้อย
ร้อยร้อย
ร้อย คนตายแน่ๆ ร้อย
ไอ้ปั้น
ครับพี่
เอาอีกแล้วเพื่อน
ทำไมมึงไม่ปิดประตู
ขอโทษครับ
โอ้
อาอยากให้คุณศิวัตรเขาอยู่ที่นี่ก่อน เพราะว่าเขาเพิ่งเสียพ่อไปนะคุณ และเขาก็กำลังโดนตามล่า ชีวิตเขากำลังลำบากมาก คุณเห็นใจเขาหน่อยได้ไหม
ศิวัตรลูก
นางเอกฝันแล้วฝันร้ายฝันแล้ว ฝันร้ายปะ อ๋อนี่ไงที่เกิดอุบัติเหตุ
ไป นี่ไป นี่ไป
อ๋อเนี่ยพ่อนายเอก
ไป ไม่นี่ไป
ช่วยออกมาไม่ได้เหรอ
ฟังพ่อนะลูก ตามหาเมือง ตามพรลิงให้เจอ มันจะช่วยให้ลูก
ตามหาเมืองตาพอลินอีกแล้ว
พ้นคำสาปได้
ไม่ไม่ ไปด้วยกันดิพ่อเราไปด้วยกัน
นางเอกโดนคำสาปเหรอ
ไปด้วยกันว่ะ
ไป ไป ไป
มาเรียกกันไปศูนย์ มันเป็นมาเรียกกันไปศูนย์
ทำไมไฟออกมือเขาเหมือน อี พี หนึ่งปะ
พ่อ พ่อ
น่าจริงจังมาก
เฮ้ย เสียงอะไรวะ
อ๋อดังมาจากห้องคุณศิวัตรครับพี่ แล้วมึงจะให้กูปิดประตูทำไมวะถ้ามึงจะโดดออก
เออ ให้เพื่อนปิดประตูแล้วโดดข้าม
คุณ คุณ เปิดประตูหน่อย
หัวเขาดี
คุณได้ยินผมไหม คุณ
เอ้า
เสียงคุณแหกปากลั่นบ้าน ผมไม่อยากให้ใครมาตายที่นี่
ขอโทษทีอะ
เป็นห่วงบอกไปสิว่าเป็นห่วง
พอดีผม
สงสารก็เฮ้ยพ่อเขาตายต่อหน้าต่อตา ข่าวแม่งลงละเอียดยิบเลย
วิธีดูตัวจำไว้เช็คว่าเป็นไข้ไหม
เดี๋ยวผมมา
ชื่อไรเป็นไข้แล้ว